ไม่กลัวหน่อยหรอ
ทำอะไรอ่ะ
หลอกเป็นผีไงไม่กลัวหน่อยหรอ
ผีอะไรอวบขนาดนี้
ไม่เล่นละ จะกลัวเป็นมารยาทหน่อยก็ไม่ได้นะ สวัสดีค่ะจำได้ไหมคะว่าเราเนี่ยไปตลาดปัฐวิกรณ์กันมาสัก ระยะหนึ่งแล้วนะคะทุกคนแล้วก็มีหลายคนเนี่ย
6 เดือนครับ
ไม่จริงแล้วก็มีหลายคนเนี่ยทวงถามมาว่าอ้าวปกติเวลากู๊ดไปตลาดมากู๊ดจะต้องมีรีวิวใช่ไหมคะว่าซื้ออะไรมาบ้างราคาเท่าไหร่คุณภาพเป็นยังไง แล้วของตลาดปัฐวิกรณ์รีวิวไปไหน อยู่ตรงนี้แล้วนะคะอาจจะนานไปนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วเราก็มีรีวิวของที่เราซื้อมาจากปัฐวิกรณ์มาให้ทุกคนดูกันนะคะพวกชุดพวกนี้ค่ะถามพี่ที่ร้านมาเขาบอกว่าจริงๆแล้วเสื้อผ้าทั้งหมดเนี่ยเขาซื้อมาจากญี่ปุ่นเป็นเสื้อผ้ามือสอง ดูสิคะมันก็เลยจะมีความเป็นญี่ปุ่นอันนี้เป็นเอี้ยมเหมือนเอี้ยมแม่บ้านญี่ปุ่นนะเนี่ยดูสิ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งที่กู๊ดว่าน่ารักมากเลยอันนี้ก็เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นเดรส เหมือนเป็นชุดกระโปรงนะคะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเครื่องแบบหรือเปล่านะคะทุกคนเพราะว่าเนี่ยคุณเห็นตรงเนี้ย มันเหมือนกับมีที่ให้ใส่ชื่อด้วย เครื่องแบบนักเรียนเครื่องแบบ ที่ทำงานออฟฟิศอันนี้ไม่แน่ใจใครที่พอจะรู้เรื่องของทางญี่ปุ่นก็ลองบอกคุณมาได้นะแต่กูชอบมากฮะ
เมด เฮ้ยตัวนี้เพิ่งเห็น
อะไรคะ
มันเป็นรู
อุ้ย ว้าย เฮ้ กำลังจะบอกว่าน่ารักเลยไงต้องหาซ่อมเป็นบทเรียนนะคะทุกคนเวลาไปซื้อของตลาดมือสองเนี่ยเช็คให้ดีก่อน อ่ะ ผิดหวังไปแล้วอันหนึ่งอันนี้ชอบมาก อันนี้ Kenneth Cole ค่ะก็จะเป็นแบรนด์ดีไซเนอร์นะคะ เสื้อเชิ้ตนี่ผ้าคอตตอนอย่างดีใส่ทำงานได้ค่ะ
ไซส์ไหนฮะไซส์ไหน
อันนี้ไม่น่าจะใช่ไซส์พี่ท็อปนะคะเป็น slim fit ไซส์15ครึ่ง15ครึ่งนี่ก็น่าจะ M fit fit เลยค่ะแล้วเป็น slim fit ด้วย แต่ที่จะให้ดูคือปกติอะค่ะถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตใช่ไหมคะว่าใส่สักพักหนึ่งตรงเนี้ยเขาเรียกสาบเสื้อใช่ไหมคะ สาบเสื้อมันจะมีเป็นคล้ายๆกับคราบเหงื่ออย่างเงี้ยค่ะก็จะมีแบบสีคล้ำๆบ้างบางทีมันก็จะยุ่ยๆ แต่อันนี้ใหม่มากเลยนะคะของ Kenneth Cole ปกติเนี่ยก็จะหลายพันอยู่มากค่ะเพราะว่าเป็นแบรนด์ขึ้นห้างก็เป็นแบรนด์ดีไซเนอร์ดังด้วย แต่อันนี้เราซื้อมาถูกมากค่ะทุกคนหลายคนถามว่าเอ้ยเสื้อผ้าเด็กมีไหมเสื้อผ้าลายทหารมีไหมเสื้อนั้นเสื้อนี้มีไหมจริงๆคุณว่ามีหมดทุกอย่างเลยค่ะแต่ว่าเราต้องไปเดินหาเอา อย่างเช่นอันนี้ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะเป็นแบรนด์ Ted Baker ค่ะ อันเนี้ยที่เมืองไทยมีขายค่ะ Ted Baker มันจะตัวประมาณ 6-7 พันค่ะ แต่อันนี้เราซื้อมาถูกมาก แล้วก็เหมือนกันเลย อันเนี้ยคือเราไม่ได้ซื้อมาจากร้านที่เป็นโยนผ้าเป็นกระสอบ5บาท10บาท อันนี้คือเป็นร้านที่เขาไปคัดมาให้เราแล้วอีกทีนึงค่ะ ถ้าจะไม่ผิดจะตัวละ100นะคะ แต่คุ้มมากอะ่ะ คือไม่อยากจะบอกว่าทั้งหมดเนี้ย ประมาณพันบาท ถูกมากตัวละ5บาท10บาทอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือตัวละ5บาท เสื้อตัวนี้พอดีกับกู๊ดเลย เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน คือไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ากองนั้นมีสีฟ้าเยอะมากค่ะ
เหมือนกันเลยฮะ
ไม่เหมือนค่ะ
อ๋อมันเป็นเส้นและเส้นลายทาง
คนละเฉดกันพยายามเถียงอยู่ อันนี้ก็เป็นสไตล์สาวออฟฟิศนะคะ มันจะพองๆ ทรงบอลลูนค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระโปรงมือสองของญี่ปุ่น คือยาวประมาณครึ่งน่อง แล้วก็จะเป็นกระโปรงทรง A นะคะ ก็คือเอวจะเล็กแล้วก็จะบานออก ชอบอันนี้เพราะว่าเป็นลายสกอตค่ะ สีเลือดหมู แล้วก็มีลายสวยๆตรงนี้ด้วย อันนี้เราเช็คหมดเลย ทรงซิปทุกอย่างใช้ได้ค่ะ โอ้ นี่อันนี้ไม่ใช่ของญี่ปุ่นค่ะ อันนี้เป็นของไทยค่ะ เพราะว่าอยากให้ดูแบรนด์นิดนึง ไม่รู้เห็นหรือเปล่า Jaspal ค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยได้มา5บาทหรือ10บาทเนี่ยแหละค่ะ ถูกมากเลย นี่ เหมาะกับหน้าร้อนมากเลยค่ะ เป็นพันนะคะ แต่เราซื้อมาถูกมาก แล้วไม่น่าเชื่อ คือตรงกองนั้นจำได้ว่ามีหลายคนมากเลยกำลังคุยแข่งกับเราอยู่ เราก็ตาดีได้มานะคะ กระดงกระดุมอะไรอยู่ครบค่ะ แล้วก็อันนี้มันจะเหมือน cargo pants เนาะ กางเกงผ้าแล้วก็จะมี อารมณ์คล้ายๆกับ กางเกงเพนบอลพี่ท็อปเลยนะคะ
มันเหรอ
คือกระป๋องกระเป๋าจะเยอะ
อ๋อกระเป๋าเยอะมันก็จะแบบเทคนิคเข้าหน่อยเดินป่านิด
tactical นิดๆ แต่อันนี้มันเป็นเหมือนกับ Jaspal แล้วก็ดีไซน์ออกมาเพื่อความเก๋เฉยๆค่ะ
ๆกระเป๋าเยอะก็จะลืมฮะว่าใส่อะไรช่องไหนหาไม่เจอ
ใช่ใช่แต่อันนี้ชอบมากทุกคนคุ้มมาก อุ๊ย ดูขาดิ
ขาเป็นแบบรูด
ขามีผูกๆด้วย ดีไซน์เก๋มาก Jaspal ภูมิใจ อันนี้เป็นเสื้อยืด ธรรมดาจะมีช่วงหนึ่ง ไม่รู้ทุกคนจำได้หรือเปล่า ช่วงเราอายุ 20 ต้นๆ เขาจะฮิตเสื้อแบบนี้มากค่ะ พูดแล้วก็รู้สึกแก่ จะเป็นเสื้อที่เหมือนกับมีตัวของ สร้อยคอติดอยู่กับเสื้อด้วย บางทีก็มี2เส้น3เส้น อันนี้ก็เป็นเหมือนกับเสื้อย้อนรอยวัยรุ่นนะคะ อ๋อ นี่เสื้อ Marks and Spencer นี่ Marks and Spencer ขึ้นชื่อเรื่องอะไรรู้ไหมคะ อ้าว อันนี้เลอะ ไม่รู้จะซักออกหรือเปล่านะคะ Marks and Spencer อันเนี้ยคือ ขึ้นชื่อเรื่องของผ้านุ่มใส่สบายมาก แล้วก็คนอังกฤษเขาจะเหมือนกับเป็นแบรนด์คู่บ้านคู่เมืองเขาอะค่ะ ก็จะรักมาก และอันเนี้ยนุ่มมากทุกคนคิดว่าน่าจะเป็น cotton ไม่ก็เดี๋ยวนะแอบดูนี่ UK 10 ค่ะ ใส่นอนสบายๆ cotton 100%
ร้อยเลย
ใช่
มันก็จะนิ่มมาก
เนี่ยคือถ้าจับมันจะเหมือนสำลีเลยค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น เสื้อใส่อยู่บ้านใส่นอน อันนี้จำได้ว่ามาจากกอง 10 บาทค่ะ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันน่าจะมีตัวของ ชิ้นล่างที่เป็นกางเกงขายาวด้วย แต่ว่ามันไม่ได้มาด้วยกันนะคะ ถ้าทั้งเซตเนี่ยก็จะเกือบ 2,000 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราได้มาแบบนี้คุ้มมาก อันนี้ก็คือทำไมดูโป๊จัง
ไม่โป๊มันต้องไม่ใช่ใส่ไปแบบซับในอยู่ข้าง ใน
Rosa and Rosa อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ dress ใส่ไปทำงานนะคะ แต่ว่าต้องมีซับในใส่ด้วยนะคะ ไม่งั้นก็จะโป๊มาก
เดี๋ยวใส่แบบไม่มีซับในให้ดู
อันนี้น่ารัก อันนี้พี่ท็อปจะใส่แบบไม่มีซับในให้ดูนะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลย
ลายดอกกุหลาบครับ
ใช่ คือตอนแรกอะตอนที่เราหยิบมาใช่ไหมคะทุกคน กูก็กลัวว่าแบบ เอ๊ะ มันจะมีรอยแบบขาดรอยอะไรหรือเปล่าดูแล้ว ไม่มีตัวนี้น่ารักมากค่ะ อันนี้สูทวิลเลียม วิลแมน รู้สึก 10 บาทใช่ไหมคะ เนี่ย ไหล่อุ้ยพอดีเลย แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นสูทญี่ปุ่นค่ะ อันนี้เป็นแคชเมียร์ด้วย
จะเป็นเสื้อกันหนาว
ใช่ อันนี้จะอุ่น ซึ่งอันเนี้ย คือซื้อมาถูกมาก ปกติเสื้อผ้าแคชเมียร์เนี่ยแค่เสื้อตัวนิดเดียวเนี่ยยัง 4-5 พันบางทีเป็นหมื่นเลยค่ะ อันนี้ได้มารู้สึก 10 บาทมั้งคะ แต่อันนี้มันจะเป็นแนวแบบสูทญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึงค่ะ เป็นสูทโรงเรียนแต่จริงๆอ่ะมันเอาเป็นสูทออฟฟิศได้ค่ะ มันจะมีช่วงหนึ่งที่ตอนเราวัยรุ่นอยู่เขาจะมีการแต่งตัวสไตล์ preppy ก็คือการใส่ชุดเหมือนชุดนักเรียนนิดๆแบบนี้ค่ะ ยิ่งใส่กับเสื้อตัวเล็กๆข้างในแล้วก็ใส่กับกางเกงสแล็กสีดำก็ได้นะคะ หรือว่าใส่กางเกงยีนก็ดูน่ารักไปอีกแบบนึงนะ เสื้อแฟชั่นจากญี่ปุ่นเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นเหมือนกัน แต่จะบอกว่าผ้าจะค่อนข้างหนานิดนึงนะคะ ถ้าใส่ช่วงหน้าร้อนเนี่ยอาจจะเป็นลมได้ แต่ว่าคุณภาพผ้าดีมาก และเป็นผ้าที่จะแนบกกับเนื้อค่ะ
เขาเรียกว่าชุดแสกป่ะครับอย่างนี้
ใช่ค่ะ เป็นชุดแสกสำหรับสาวออฟฟิศ สีดำก็จะใส่ได้ แทบทุกโอกาส อันนี้ก็จะประมาณสัก เกือบเกือบเหนือเข่าค่ะ นี่ค่ะ
กางเกงป่ะฮะหรือกระโปรง
เสื้อค่ะ เนี่ยแล้วมันก็มีป้าย Fendi มา
เฟนดี้
ซึ่งอันเนี้ยต้องสารภาพเลยว่าเราไม่รู้ว่าเป็น Fendi จริง Fendi ปลอมหรือว่ายังไงแต่ เราจะบอกว่าคือดีไซน์แล้วก็ตัวของเนื้อผ้าเนี่ยมันดีเวอร์เลยค่ะทุกคน เสื้อหนาวนะคะจำได้แล้ว มาจากนั่นแหละค่ะกองใหญ่ของปัฐวิกรณ์มันจะเป็นร้านที่มีเสื้อผ้าเยอะมากๆค่ะใครที่ชอบคุยเนี่ยต้องไปที่นั่น นี่อันนี้ก็จะเป็นแจ็คเก็ตหนา ข้างในเป็นผ้าบุอย่างดีแล้วก็หนามาก เหมาะสำหรับหน้าหนาวอีกเช่นกันนะคะนี่อันนี้จะตัวใหญ่นิดนึง แต่ชอบสีจะเป็นสีแบบฟ้าๆเขียวๆนะคะนี่แล้วก็จะมีกระโปรงกระเป๋าแบบนี้ด้วยนะคะซึ่งเราควรเปิดดูเพราะว่าบางครั้ง เราจะเจออะไร แปลกๆเจอตะปูบางทีเจอเหรียญบางทีใครซื้อเสื้อมือสองในกระโปรงกระเป๋าเราจะเจออะไรแปลกๆอันนี้เสื้อของพี่ท็อปบ้างแล้วนะคะ
ตะปู
ทาด้านทาด้าน อันนี้มันน่ารักยังไงคะพี่ท็อปทำไมถึงต้องซื้อมา
มันเป็นลายแผงวงจรฮะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นคอบี ยี่ห้อไม่แน่ใจว่ายี่ห้อ
FNN เหรอคะ FQN
อันนี้ไม่แน่ใจยี่ห้อเลยแต่ว่าผ้านิ่มดีฮะ
ผ้านิ่มแล้วก็อันนี้เป็นแผงวงจรด้วยแต่อันเนี้ยพี่ท็อปไม่ได้ไปเขาเรียกนะคะไปคุยมาจากกองเสื้ออันเนี้ยมีเหมือนกับเป็นร้านที่เขา ไปหามาแล้วก็เอามาใส่ไม้แขวนไว้ใช่ไหมคะพี่ท็อป
ใช่ครับ
คือต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าปัฐวิกรณ์อ่ะมีหลายแบบมันจะมีแบบที่เขาเปิดกระสอบผ้าแล้วก็เทรวมกันให้ทุกคนเนี่ยมาเลือกมาคัดกันเองอันนั้นก็จะสนุกสำหรับคนชอบคุยชอบรื้อแบบกู๊ดหรือบางทีถ้าอยากได้ของที่เน้นเฉพาะอย่างไปเลยปัฐวิกรณ์เขาจะมีบางร้านเหมือนกันที่อันนี้ขายเสื้อเชิ้ตอันนี้ขายเสื้อวงอันนี้ขายรองเท้าอันนี้ขายเสื้อหนาวอันนี้ขายสูทแบบนี้ค่ะก็คือ มันมีหลายแบบขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนแต่อันเนี้ย Guess Jeans ค่ะ ดีมากอุ้ยไซส์เราหรือเปล่า พอดีเลยเป็นเสื้อ Guess นะคะซึ่งราคาถูกมากปกติเสื้อ Guess ก็เป็นพันแล้วด้านหลังก็ยังมีเขียน Guess Jeans ด้วยนะคะ คือกูได้เพิ่งรู้มาค่ะทุกคนว่าเสื้อยืดที่อเมริกาเนี่ยผ้าเขาจะนุ่มใส่สบายเขาเป็นคอตตอน จะนิ่มมากเลยแล้วก็ ปกติเสื้อเขาจะมีตะเข็บตรงนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าเสื้อยืดถ้ามาจากอเมริกา ไม่มีตะเข็บค่ะ ไม่เคยเข้าใจสาเหตุเหมือนกันว่าทำไมเสื้อจากอเมริกาไม่มีตะเข็บใครรู้นะคะยังไงมาบอกเราด้วยนะคะ มีอะไรอีกโอ้โหสีแสบตามากเลยอะ
ของเกาฮะ
ของพี่ท็อปนะคะ อะไรเนี่ยสอ
ดูดีๆดูดีๆฮะ เสื้อคุณตองแดงฮะ
สุวรรณชาติ โอ
นี่ไงฮะมีเขียนอยู่ว่าทองแดง
้ย นี่ไงตรงนี้
ก็เหมือนจำได้ที่ว่าตอนที่ไปซื้อก็บอกเขาว่า เคยอยากได้แล้วก็เหมือนกับจองไม่ทันหรือว่าซื้อไม่ทัน
จริงๆคือ หลายคนอาจจะไม่ทันแต่ถ้าเป็นยุคเราอย่างเงี้ยค่ะคือจะทันมีช่วงหนึ่งที่เสื้อคุณทองแดงเนี่ยออกมากี่ล็อตกี่ล็อตก็หมด
ใช่ครับ
พอได้แบบนี้ปุ๊บพี่ท็อปก็ดีใจมากเลยทุกคน นี่เสื้อคุณทองแดง
มันก็เป็นไซส์ใหญ่นิดนึงฮะจะได้ใส่สบายๆเป็นเสื้อลายกระดูกซี่โครงฮะ
มีปอดมีหัวใจด้วย
ตรงหัวใจไม่รู้เขาเขียนอะไรเป็นสีแดงๆ
น่ารักมากเลย El Dorado by Jaspal ค่ะอันนี้เป็นเสื้อโปโลผ้านิ่มมาก นี่ดูลาย
มีบลิงบลิงด้วยฮะ
มีติดพงติดเพชรวิงวิงวิบวับวิบวับด้วยค่ะ
Superstar Only
Body Glove ก็จะเป็นแนวแบบสปอร์ตสปอร์ตนะคะ นี่ ข้างหลังก็จะเป็นลายแบบนี้
นี่ฮะ Body Glove California Love
เซฟ
Surf
อันนี้ก็จะเป็น dress
โอ้โห พาดคอฮะ
สวยดีค่ะ ข้างล่างเป็นผ้าแพร ข้างบนก็จะเป็นผ้าธรรมดา 5 บาท Jaspal ตอนที่เห็นแบบแบรนด์ Jaspal ตรงโลโก้ตรงเนี้ยทุกคน คือตื่นเต้นมาก เป็นคนชอบแบรนด์ Jaspal มาก โอ้ย Jaspal แต่พอดูไซส์ปุ๊บ หมดสิทธิ์
ตาดา
XS ค่ะ
อดไปฮะ
เล็กมาก แต่ตัวเนี้ยถูกมาก แล้วดู ผ้าอย่างดี เป็นกางเกงสแล็กผ้าเงานะคะ นี่มีกระโปรงกระเป๋าครบเลย อันเนี้ยสวยมาก แต่คงใส่ให้ดูไม่ได้ ต้องไปหานางแบบมาใส่ก่อนนะคะ แต่ Jaspal มีเยอะมากค่ะ แต่ต้องไปค้นนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีแบบ ให้เราเลือกเป็นแบรนด์เลย ต้องไปค้นต้องไปคุยเอา
คือในกองเนี่ยมีอะไรบ้างก็ไม่รู้ต้องไปหยิบมาดู
ใช่
นี่ก็
ซึ่งเราก็ไปเจอมาอันหนึ่งที่เราภูมิใจเหมือนกัน อันนี้ภูมิใจมาก ให้ดู Guess เป็นกางเกงยีน Guess ที่หลายพันมากนะคะ ถึงจะเป็นกางเกงขาสั้นก็ตาม อันนี้น่ารักมาก แต่ตัวเล็กเล็กค่ะ เพราะฉะนั้น
ก็อดใส่อีกแล้วนะฮะ
กูใส่ไม่ได้ อดใส่ ถามว่าซื้อมาทำไมใช่ไหมคะ ถ้าใส่ไม่ได้ คือราคามันถูกมากทุกคน ถ้าไม่ซื้อเนี่ย กลับบ้านนอนไม่หลับแน่เลย ถึงเราใส่ไม่ได้เนี่ย เราก็ซื้อมาให้คนอื่นใส่ได้ใช่ไหมคะ ก็มีน้อง่ๆ
ใช
มีเพื่อนๆที่สามารถใส่ได้ อันนี้ก็น่ารักนะ อันนี้เป็นเสื้อกู๊ดค่ะ น่ารัก กีค เป็นเด็กเนิร์ดนั่นเองค่ะ สีเหลืองน่ารักเชียร์
รอยจุดๆมันเป็นผ้าอีกชั้นหนึ่งป่ะฮะ
อ๋อใช่เนี่ยมันแยกกันค่ะ
อ่า
มันเป็นตะข่ายตรงนี้
เหมือนเป็นตะข่าย
นี่หมดไปละข้างหนึ่งนะคะ อันนี้มาด้วยกันเป็นชุดค่ะ อันนี้ต้องให้พี่ท็อปอธิบายนะคะ อันนี้คือยังไงคะ
เป็นชุด formal suit ครับ
Formal suit
ใช่
อ๋อ มีร้านสูทร้านหนึ่งทุกคน
ร้านสูทชื่อดังในปัฐวิกรณ์ฮะ300กว่าบาท ราคาสูทอย่างดีฮะตัดเย็บมาอย่างดีผ้าดีมาก
มีซับในด้วยมีกระเป๋าด้วยนะคะ
ใช่ พอซักเสร็จแล้วก็หอมฉุยพร้อมใส่ฮะ
ใช่ United Arrows อันนี้เป็นของโตเกียว
ว้าว สูทญี่ปุ่นฮะ ใส่แล้วพอดีตัวเลย
ใช่ กระป๋องกระเป๋านี่
เนียบมาก
สภาพดีค่ะ ปริ้นออกมาทุกอย่างยังดูดีอยู่เลย
นี่อันนี้ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าท็อปแอบหยิบไปใช้แล้วครับ
แอบหยิบไปใช้แล้วเหรอ
ใช่ฮะ แล้วก็ทำกระดุมแตกไป1เม็ด เสียดายมาก เดี๋ยวต้องรีบเอาไปซ่อม คือของเขาให้มาดีแหละ
แต่พี่ท็อปทำแตก
คือตอนนี้ซื้อมาดีแต่ว่าเขาเอาไปใส่แล้วก็ซุ่มซ่ามนิดนึงฮะ
ทำแตก
ติดกระดุมบนแล้วก็ไปเกี่ยวอะไรทุกอย่างหลุดพลึด โอ้โห
แต่ต้องบอกว่า 300 เท่าไหร่นะ 350เหรอ
350 บาท เสื้อกางเกง
350 ไม่ได้มีแค่เสื้อค่ะกางเก
บอกเลยว่ากางเกงก็ไม่ต้องไปเข้าเอาขาขึ้นหรือว่าอะไรอีกแล้วก็คือ
ง พอดีเลย
พอดีเป๊ะมากๆครับสำหรับคนสูง 175
แล้วมาเป็นชุดเป็นเนี่ยผ้าเนื้อเดียวกันเลยค่ะ
ผ้าเดียวกันถูกต้องเวลาใส่สูทแล้วแบบผ้าคนละเนื้อมันก็จะเด๋อๆอายๆหน่อย
ไม่โอเค
อันนี้เป็นลายเดียวกันผ้าเดียวกันสีไม่ด่าง
ใช่ ซึ่งต้องบอกว่าหายากมากนะสำหรับสูทมือสองอะค่ะทุกคน เพราะบางทีบางคนขายกางเกง ไม่ขายเสื้อข้างบน บางคนขายเสื้อไม่ขายกางเกงข้างบน หรือบางคนใส่เสื้อน้อยกว่าใส่กางเกง เวลาซักสีมันก็จะด่างไม่เท่ากัน
อันนี้เท่ากัน
อันนี้พอดีเป๊ะเลย
แต่กะว่าเดี๋ยวจะไปทำให้เป็นขากระบอกเล็ก
อันน่ามี
จะได้แบบทันสมัยนิดนึงฮะเพราะอันนี้จะเป็นทรงแบบว่าทรง
ทันสมัยนิดนึง ทรงรุ่นแบบยุคสมัยก่อนยุค
สมัยก่อน
ninety นิดนึง
คือขาจะบานๆนิดนึงฮะ ขาใหญ่ๆ แต่ว่าใส่สบาย
ใช่ แต่อันเนี้ยคุ้มมาก 350 ทั้งชุด
350
เสื้อและกางเกง
ก็กลายเป็นชิ้นละ150
ใช่
สุดๆเลย หรือเปล่า
ชุดแสกญี่ปุ่นนะคะ โตเกียว จะยาวนิดนึง นี่ แล้วเวลาใส่ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็จะมีเข็มขัดใส่สวยๆ นี่ คุ้ม เพราะว่ารู้สึก 5 บาทค่ะ กางเกงยีนนะคะ จำได้ว่าได้มา 200 นะคะ จำไม่ผิด 200 250 อันนี้เป็นเสื้อกอล์ฟนะคะ นี่ Mizuno นะคะ ไซส์ L
แบรนด์ยอดนิยมของญี่ปุ่นนะฮะ
สำหรับ lady นะคะ
อ่า
ทำไมเสื้อกอล์ฟต้องเป็นทรงนี้อะคะ
อ่ากอล์ฟเนี่ยฮะเขาถือว่าเป็นวัฒนธรรมของเขาก็คือ ห้ามใส่เสื้อไม่มีปก
อ๋อ
ลงไปในสนามหญ้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อมันอันนี้จะไม่ใช่เสื้อที่เป็นเขาเรียกว่า คอโปโลคอปกจริงๆอันนี้เป็นคอเต่า
อือฮึ อ๋อใช่ใช่เนี่ยค่ะ
แต่ว่าสามารถพับลงถ้าหากว่าร้อน ก็จะได้เป็นได้หลายสไตล์ข้อดีของเสื้อกอล์ฟพวกนี้ก็คือมันจะกัน UV ได้ดี
อ๋อ
อ่า
ใส่แล้วไม่ดำ
ถูกต้องฮะเพราะว่าออกรอบทีนึงก็อยู่กลางแดดกลางฝนนะฮะ
นี่ค่ะ
เขาเขียนว่าอะไรฮะ
Superstar ค่ะ JJ Superstar Mizuno นะคะ
Super เดี๋ยวขอดูป้ายชัดๆนิดนึงฮะ
พี่ท็อปจะรู้เรื่องกอล์ฟเยอะเพราะว่าคุณแม่ชอบเล่นกอล์ฟใช่ไหมคะ
โดนบังคับให้ไปออกรอบด้วยครับ เสื้อกอล์ฟเนี่ย พันปลายๆ2,000 3,000เลยนะครับ
เราซื้อมา 10 บาทถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ถูกมาก
ถูกมาก อันนี้มันจะเป็นลายคล้ายๆกับเขาเรียกลาย Dax ใช่ไหมคะ
แดก
ลาย Dax อันนี้เป็นแนวสกาฟนะคะยาวๆอันนี้ออกแนวคล้ายๆ Hermes นะคะ อันนี้เป็นผ้ากันฝนด้วยนะคะ มีหน้าจับไปรู้สึกมัน Dior ค่ะ อันนี้เป็นผ้าพันคอโปโลค่ะ มันจะพันคอเป็นอะไรอีกคะนี่คว้ามาให้หมดเลย อันนี้เป็น
ชุดแสกอีกแล้ว
ชุดแสกน่ารัก
โอ้โหลายลวงตามากเลยฮะ
ลายลวงตาลายพรางมาก อันนี้น่ารักมาก
แต่น่ารักข้างบนเหมือนเป็นเสื้อยืด
ข้างบนเหมือนเป็นเสื้อยืด แต่เป็นชิ้นเดียวกันนะคะนี่
อืม
ปัฐวิกรณ์มีทั้ง formal และ informal
ครับ
ทางการและใส่เล่น จริงๆมีชุดนอนด้วยนะคะที่เห็น
ชุดนอนเกือบเอามาแล้วครับ
ใช่มีทุกอย่างเลย และที่ชอบตัวนี้เพราะว่าเขามีระบายด้านล่างด้วยนะ น่ารักมาก เนี่ย
พ
สามชั้น
ิวๆข้างล่าง
น่ารัก
เสื้อยืดฮะ
อันนี้เสื้อกู๊ด
นี่อะไร ช็อกโกแลต
Chocolate Attack
ใช่เลยลายนี้
เพราะว่าเป็นคนชอบกินช็อกโกแลตมาก
ต้องซื้ออะตอน เราเห็นลายแล้วก็ยื่นมาบอกเนี่ยลายเนี้ยสำหรับเธอ
Chocolate Attack น่ารักตัวนี้ต้องซื้อเลยเพราะว่าซื้อเพราะอะไรซื้อเพราะลาย เป็นเสื้อ5 บาทจากกองแรก
อื
Uniqlo
ม
ผ้าดี ไซส์เรา สีสวย ลายนี้ใส่แล้วผอมด้วยเพราะเป็นลายตั้งตรง นี่
เนี่ยกระดุมยังดีอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ที่ใครที่คอก็ไม่มี
ใช่ Uniqlo ถ้าไปซื้อใช่ไหมคะเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลเอมบาซีเนี่ยราคาคือเกือบพัน
อืม
แต่อันนี้ 5 บาท ยังดีอยู่เลยค่ะ Uniqlo เราชอบเพราะว่าตัวของพวกการดีไซน์เสื้อผ้าเขามันจะไม่หวือหวามากค่ะ จะใส่ได้ตลอดเป็น basic เรียบๆ
เรียบเรียบ
แต่คุณภาพดีมาก เขาเน้นวัสดุเน้นเนื้อผ้านะคะ
อืม
แล้วก็ความคงทน ดูสิ 5 บาทเอง อันนี้ภูมิใจ ตรงนี้สีแดงๆ เห็นไหมคะ เขียน divided
อือหือ
อาจจะไม่คุ้น แต่ divided เนี่ยมันเป็นเหมือนกับ
H&M
sub brand เหมือนแบรนด์ย่อยลงมาของ H&M ค่ะ
อืม
ซึ่งจะมีคอลเลกชันต่างๆตลอด อันนี้ก็ 5 บาทเอง
ผ้ายีน
ผ้ายีนค่ะ
อืมเป็นชุดแสกผ้ายีน
ชุดแสกผ้ายีนแขนกุด
ใส่ได้ไหมฮะ
ไม่น่าจะได้
โอ้
ขอไปลดความอ้วนก่อนนะคะ
<laughs>
แต่มันน่ารักมากทุกคน แล้วดูด้านหลังก็จะเป็นจำเอวนิดนึง
อืมก็จะเข้าตรงเอวก็จะดึงเข้ามา
ใช่
อ๋อไม่ต้องหาเข็มขัดใส่นะฮะ
Dress H&M นะคะ ที่เป็นสาวก H&M เนี่ยคือกู๊ดสามารถตอบได้ว่าประมาณ1,000ค่ะ
<laughs>
เสื้อ Abercrombie ค่ะทุกคน ผ้าดีมาก ปกคงคอทุกอย่างเหมือนกันดีหมดเลย
ยังดูใหม่มากแล้วก็กระดุมครบ
ใช่ เสียดายว่าเป็นไซส์ S นะคะ เพราะฉะนั้นพี่ท็อปอดแน่นอน ชุดแสกสีดำ 5 บาท
อืมแขนกุดด้วยนะฮะ
ใช่
น่ารักเชียว
อาจจะมองไม่เห็นชัดนะคะ แต่ตรงนี้มันจะมีการจำเอวนิดนึง
เย็บ อืม
และกระโปรงมันเป็นกระโปรงทรง A ค่ะ
ทรงเอหมายถึง
ก็คือตรงเอวมันจะเล็กแล้วก็จะบานออกค่ะ เป็นกระโปรงบาน
ตัวนี้คือชุดแสกเหมือนเดิม
ชุดแสกคือต้องบอกว่าจริงๆมีทุกอย่างแต่เราอาจจะชอบชุดแสกเป็นพิเศษ เพราะเรารู้สึกว่ามันง่าย นี่ตอนนี้น่ารักมาก
อืม ลายดอกไม้นะฮะ
ลายดอกไม้ สีเขียว แขนยาวเรียบร้อย ที่สำคัญเป็นของ แมงโก้
มะม่วง
แมงโก้นี่
ขึ้นห้างนะ
พูดจริงๆคือขึ้นห้างมีแทบทุกห้างเซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลสาขาต่างๆ พารากอนมีหมดเลยค่ะ ตอนนี้ก็เป็นพันนะคะ เราก็ซื้อมาในราคาถูกมากเหมือนกัน แล้วผ้าดีมาก ดูลายสิ เนี่ยถ้าใส่นะต้องสวยแน่เลยทุกคน แขนตุ๊กตาค่ะ แล้วก็กระดุมยังอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ
ใส่ให้ดู
ใส่ให้ดู แต่ก่อนอื่นมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะ จำได้ไหมว่านอกจากเสื้อเนี่ยเราไปดูรองเท้าด้วย แล้วกูเจ็บใจมากเพราะว่า ไม่มีรองเท้าไซส์35 36
พี่คนขายบอกเลยโอ้ไซส์คุณผมไม่เอามาหรอกขายไม่ได้
แต่คู่เนี้ยของพี่ท็อปค่ะ เป็นรองเท้า
60 บาท
60 บาทเหมือนไดโซะเลยค่ะ 60 บาทเท่านั้น
ถามว่าซื้อมาทำไมก็ต้องบอกว่าอันเนี้ยปกติผม ขี่มอเตอร์ไซค์ ชอบขี่มอเตอร์ไซค์เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาแบบเจอน้ำกระเด็นเจอ
ค่ะ
อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่เสียดาย แล้วก็คือรองเท้าเอามาใช้งาน
อันนี้ของ
ลุย
Four Sense ค่ะก็เป็นแบรนด์เหมือนกันแต่อันเนี้ยเหมือนมันไม่ใช่เชือกนะคะทุกคนมันเป็นเหมือนกับ
ๆเป็นเอ็นฮะ เอาไว้ดึง
บิดบิดบิดแล้วมันก็จะแน่นแล้วมันคลายยังไงอะคะ
ดึงออกฮะยกขึ้น อย่างนั้นก็ได้แต่ว่ายกขึ้นต้อง
เอาเป็นว่ามันไม่ได้ใช้เชือกนะคะทุกคนใช้เอ็น แล้วก็บิดไปเรื่อยๆเราเห็นจริงๆคือมีหลายแบรนด์มากอันนี้อาจจะไม่ใช่แบรนด์ยอดนิยมราคามันก็เลยถูกมากแบบ60
ก็ยกขึ้นนะฮะยกขึ้น
บาท50 บาทแต่ข้างๆกันก็จะมีพวกรองเท้าที่คนนิยมใช่ไหมคะก็จะมีแบบขาย Adidas ขายNike ก็จะราคาประมาณ100 200 300ค่ะ
ขยับไปเรื่อยๆ
ซึ่งจริงๆก็ไม่แพงนะคะสำหรับรองเท้าแบรนด์อย่างนี้ เหนื่อยเลยอ่ะไม่น่าเชื่อตอนไปซื้อว่าเหนื่อยแล้วตอนรีวิวเหนื่อยกว่าเพราะว่าเนี่ยค่ะทุกคน เยอะมากมากบอกเลยว่าตลาดปัฐวิกรณ์ไปแล้วคุ้มจริงๆค่ะอยากรู้ว่าใส่ตรงไหนได้ใส่ตรงไหนไม่ได้บ้างแต่รอดูนะคะเดี๋ยวมีรีวิวค่ะ